ข่าวดราม่าระหว่างพระเอกหนุ่ม นาย ณภัทร กับนางเอกสาว ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ยังคงเป็นที่จับตามองของแฟนคลับทั่วประเทศ โดยล่าสุด 19 กันยายน 2024 แฟนคลับของ นาย สังเกตเห็นว่าภาพคู่ที่เคยถูกจัดเก็บอยู่ในไฮไลท์อินสตาแกรมของหนุ่มนายกับใบเฟิร์นถูกลบออกไปหมดแล้ว ทำเอาหลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น คอมเมนต์ในโพสต์ล่าสุดของหนุ่มนาย ณภัทรที่โพสต์คลิปเล่นกีตาร์กลายเป็นจุดเริ่มต้นของเสียงวิจารณ์และความห่วงใยจากแฟนๆแฟนคลับหลายคนแอบเศร้า และตั้งคำถามเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่เช่น คิดถึงนายใบทุกวันถ้าวันหนึ่งใครคนใดมีแฟนใหม่ เราจะทำใจยังไง เสียใจและเสียดายมาก เนาะรูปค่อยๆหายไป น่าจะลบจริงแล้ว และโซโล่กีตาร์ฟังแล้วเหงาๆมากๆ แม้ว่าภาพคู่ที่เคยอยู่ในไฮไลท์จะถูกลบออกไปแล้ว แต่การตรวจสอบพบว่าภาพคู่อื่นๆ ของทั้งสองยังคงอยู่ในโพสต์ปกติ ใน IG ของหนุ่มในขณะที่แฟนคลับต่างหวังว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะกลับมาดีเหมือนเดิม และยังคงให้กำลังใจพระเอกหนุ่มกันอย่างต่อเนื่อง